สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่าน จากผลโหวต community มากกว่า 60% รู้สึกแย่กับปี 2022 ปี 2023 นี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ชีวิตราบรื่น มีความสุขและสมปรารถนา ทีมงาน Thai Can Doo เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เผอิญเราติดแดง แต่กลับมาแล้วเปิดประเดิมต้นปีด้วยรวม 5 บุคคลกรรมตามสนอง part ที่ 16 อันดับที่ 5 สำหรับใครที่ยังไม่รู้ มหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกตอนนี้คืออีลอน มัสก์ทุกคนอาจจะเคยเห็นหน้าผ่านตามาบ้าง เขาเป็นเจ้าของ PayPal SpaceX Boring Company และ Tesla รถไฟฟ้าที่เพิ่งเข้ามาเปิดจำหน่ายในไทยอย่างเป็นทางการในเดือนที่ผ่านมา ล่าสุดเขาได้ซื้อ Twitter ไป 1,500 ล้านบาท ส่วนใหญ่เวลาเข้าฮุบกิจการก็ควรสร้างความมั่นใจให้กับพนักงานว่าจะคงเป็นองค์กรเดิม แค่เปลี่ยนแผนงานหรือการบริหารนิดหน่อย แต่พี่แกเล่นไล่คนออกรวมมากกว่า 7,500 คนจากสาขาทั่วโลก และ 200 คนจากสำนักงานแม่ ซึ่งพนักงานเป็นชาวอินเดียที่ชำนาญด้านไอทีพูดง่ายๆ มาปั๊บสร้างความประทับใจเต็มๆ ทำให้อดีตพนักงานคนทั่วไปผู้ถือหุ้นไม่พอใจอย่างมาก เหตุผลที่เขาไล่ออกก็แก่เกินไป ไม่จำเป็น และก็ไม่ชอบแค่นั้นเลย แทบจะไม่ใช่เรื่องของธุรกิจละ นี่มันความพึงพอใจส่วนตัวชัดๆ หลังจากนั้นไม่นานอีลอนก็มีโอกาสเป็นแขกรับเชิญของเดฟ ชาเพลเดี่ยวไมโครโฟนแนวสัปดนที่สุดโด่งดัง ทันทีที่เดฟกล่าวเปิดตัวอีลอนขึ้นเวที ผู้ชมมากกว่า 99% โห่ไล่อีลอน มัสก์เขาพยายามจะเล่าเรื่องเล่นมุกตลก แต่คนก็โห่ไล่นานมากกว่า 5 นาที เริ่มงานมาดี พออีลอนขึ้นมางานกร่อยเลย เดฟถึงกับพูดว่าไม่รู้ล่ะ สัญญาคือสัญญาที่พามาเพราะนายสัญญาว่าจะให้ไปเล่นเดี่ยวไมโครโฟนบนดาวอังคารเป็นคนแรก แถมอดีตพนักงานทวิตเตอร์จ่อจะฟ้องอีลอนมากถึง 3,000 กว่าคน ตอนนี้อีลอนกลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกคนเกลียดมากที่สุดในโลกเป็นที่เรียบร้อย รวยล้นฟ้าแต่สังคมรังเกียจว่างั้น อันดับที่ 4 สาวๆ หลายท่านที่เล่นโซเชียลมีเดียอาจจะเคยเจอหนุ่มๆ ทักมาจีบ ถามอายุเท่าไหร่ อยู่แถวไหน ชอบอะไร นั่นก็คือเรื่องปกติ แต่ถ้าเจอผู้ชายคุณภาพต่ำๆ อยู่ดีๆ ส่งรูปมาให้ดูจะทำยังไง ในปี 2019 กับสาวสกอตแลนด์ เฟรย์คิลลี่ วัย 20 ปี เป็นนักศึกษาอาศัยอยู่ในเมืองแกสโกรด้วยความที่เธอโพสต์รูปตัวเองลง Facebook และ Instagram ขาว สวยและเซ็กซี่มาก เลยทำให้เธอเป็นที่สนใจของหนุ่มหลายๆคน มีคนใช้ Facebook ชื่อว่า Greeky Park 87 พยายามส่งข้อความบน Messenger ไปจีบเธอ ทักว่าว่าไงคนสวย เธอเซ็กซี่จังเลย ดูเหมือนไม่มีอะไรก็แค่ทักทายอยากรู้จักปกติ แต่หลังจากข้อความทักทายเขาส่งรูป เจอแบบนี้ไปต่อไม่เป็นเลยทีเดียว เฟรย์ก็ไม่ได้ด่าหรือโวยวายใส่ผู้ชายคนนั้นกลับไป เธอก็แค่ส่งรูป ชายคนนั้นถึงกับอะไรเนี่ย ส่งของแฟนหรือน้องชายกลับมาเหรอ เฟรย์จึงตอบกลับไปว่าเปล่าของฉันเองใหญ่กว่าของเธอด้วย จากการลวนลามทางวาจากลายเป็นการขิงไปโดยปริยาย ปรากฏว่าเฟรย์เป็น transgender หรือสาวสอง ชายคนนั้นถึงกับหน้าเสีย จากการไปแข็งใส่สาวสองไม่พอ เจอใหญ่กว่าหน้าแตกสองเด้ง บล็อกแทบไม่ทัน ซึ่งเฟรย์ไม่ได้โดนส่งรูปครัวซองมาแบบนี้แค่ครั้งสองครั้ง เธอโดนเป็น10และตอบกลับไปแบบนี้ได้ผลทุกราย คุณต้องเป็นคนประเภทไหนที่กล้าส่งรูปแบบนั้นไป ถ้าสาวๆคนไหนถูกกระทำแบบนี้ไปแจ้งความได้นะครับ แค่แคปรูปกับหลักฐานแชท เพราะมันถือเป็นการลวนลามทางวาจาและอนาจารดัดนิสัยผู้ชายผีทะเลเผื่อได้เงินไปช้อปปิ้งด้วย อันดับที่ 3 ปีใหม่ที่ผ่านมายังไม่ถึงเวลาเขาดาว เราก็จะได้ยินเสียงพลุกับประทัดแล้ว แถวบ้านผมดังตั้งแต่1ทุ่มยันตี 2นอนแทบไม่หลับ แต่ก็นะ 1 วันใน 1 ปีหยวนๆเขาไป แต่เมื่อวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์กับ 3 หนุ่มอ้าวไม่ใช่สิ3วัยกลางคนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อน 3 เกิดอุบัติเหตุ ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าพวกเขาถูกปาประทัดใส่ ปรากฏตำรวจสอบสวนไปมาไม่ใช่ประทัดที่ไหน แต่เป็นระเบิดปิงปองไทยประดิษฐ์ที่พวกเขาทำขึ้นมาเอง พวกเขาขับรถไปซื้อของเกิดคึกคะนอง จุดระเบิดปิงปองแล้วปาเล่น แต่คนซ้อนหลังสุดดันทำระเบิดปิงปองหลุดมือตกใส่เบาะทำให้คนขับมอเตอร์ไซค์อายุ 38 ปี บาดเจ็บเล็กน้อย คนซ้อนกลางอายุเพียง 17 ปี โดนสะเก็ดระเบิดที่หลังและไหล่เป็นแผลฉีกขาด และคนซ้อนหลังสุดอายุ 33 ปี ถูกระเบิดเต็มๆที่หว่างขาทั้งสองข้าง น่องและหนอนถูกไฟลวก อาการสาหัสนอนไม่ได้สติ ระเบิดปิงปองรุนแรงถึงกับมอเตอร์ไซค์เบาะหายไปครึ่งคัน และโชคดีมากๆที่แรงระเบิดไปไม่ถึงถังน้ำมัน ไม่งั้นคงจบไม่สวย มันไม่เกี่ยวหรอกครับว่าผู้ชายจะอายุเท่าไหร่ แต่ผู้ชายก็คือผู้ชาย นี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้ชายถึงอายุสั้นมากกว่าผู้หญิง เพราะเราซนและพิเรนนี่ไง อันดับที่ 2 เราคงเคยได้ยินชื่อสินค้า high-end ผ่านหูผ่านตามาบ้าง ซึ่งก็จะมีกระเป๋า เสื้อผ้า เครื่องประดับ ราคาแพงหูฉีก แลกกับความสวยหรูโลโก้แพงๆเอาไว้อวด แต่เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2022 ที่ผ่านมา ในเมืองเบลเบล รัฐวอชิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา มีวัยรุ่นอายุเพียง 17 ปี เข้าไปในร้าน Outlet หลุยส์วิตตอง จากนั้นแอบหยิบสินค้ายัดลงกระเป๋ามูลค่ารวม 18,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 620,000 บาท ซึ่งทางร้านก็ไหวตัวทันกดล็อกประตูไว้ รปภ.เดินตามหลังวัยรุ่นคนนั้น ก่อนที่เขาจะรู้ตัวและชิ่งหนี เห็นจังหวะทางออกเปิดโล่ง นั่นคือกระจกกันกระสุน โจรรายนี้ชนแรงมากถึงกับสลบลงไปนอนแน่นิ่ง หลับสนิท รปภ.เดินเข้าไปจับใส่กุญแจมืออย่างง่ายดาย รปภ.อีกคนรออยู่ข้างนอกกับพนักงานสาว2คน ถึงกับงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ชื่อของเยาวชนไม่สามารถเปิดเผยได้ แต่เขาบอกกับตำรวจว่ารู้สึกเหมือนกระสอบมันฝรั่งฟาดกับกระจก แล้วก็ภาพตัดเลย รู้ตัวอีกทีถูกนำส่งโรงพยาบาล เนื่องจากเขาหยุดหายใจไปชั่วคราว ได้รับการกระทบกระเทือนที่สมองอย่างรุนแรง ตำรวจสอบสวนและปล่อยตัวไป ปรากฏว่าเขาคือหนึ่งในขบวนการขโมยของแบรนด์เนม เพื่อเอาไปแลกขายเป็นอาวุธและยาเสพติด ซึ่งย่านนั้นเป็นเป้าหมายของขบวนการถูกขโมยมาแล้วไม่ต่ำกว่า 63 ครั้ง แต่ผู้ร้ายถูกจับไปเพียงแค่ 50 คน ลองคิดดูว่าเขาชนกระจกแรงขนาดไหน กระจกกันกระสุนถึงกับร้าว คนเช็ดกระจกสมควรได้ขึ้นเงินเดือน อันดับที่ 1 Content Creator ส่วนใหญ่ก็ต้องคิดคอนเทนต์ที่ทำให้คนเห็นแล้วกดไลค์แชร์กันเยอะๆ มันจะมี Good Promote กับ Bad Promote ซึ่งชื่อมันก็ตรงตัว โปรโมทในทางที่ดีสร้างภาพลักษณ์และคุณค่า กับทำให้คนไม่พอใจมาคอมเมนต์ต่อว่ากันเยอะๆ จะได้ engagement แต่อาจจะยับ พูดง่ายๆก็คือทัวร์ลง ทุกคนเคยอยู่เฉยๆแล้วโดนแขวะไหม กับโพสต์ที่ว่าอายุน้อยใช้ชีวิตหรูเรียนไม่จบปริญญาตรีแต่เงินเดือน 50,000 หรือจบปริญญาตรีทำงานได้แค่ 15,000 คนไม่จบได้ 50,000 คือเรื่องจริง ได้ยินแบบนี้คนจบตรีคงงงกันใหญ่ ตูทำอะไรผิด ดูถูกกันทำไม คนโพสต์เขาคิดว่าคนจะสนใจว่าทำอะไรทำไมหาเงินเดือนได้เยอะจัง เผื่อมาสอบถามร่วมลงทุนหรือขอแนวทาง ซึ่งแน่นอนเขาไม่ได้บอกว่าเขาทำงานอะไร คนในรูปก็ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย กลายเป็นทัวร์ลง มีแต่คนมารุมชมกันใหญ่ ไม่สร้างสรรค์ตรรกะป่วย เหยียด บ่งบอกตัวตนคนโพสต์ สร้างมาตรฐานค่านิยมผิดๆให้กับสังคม เพราะยังไงการศึกษาก็สำคัญอยู่ดี ยิ่งไปกว่านั้นมีคนเงินเดือนไม่ถึง 15,000 แต่อาชีพมีเกียรติเยอะแยะอย่างเช่นครู ข้าราชการและทหาร สุดท้ายคือต้องลบโพสต์หนี มั่นใจว่าสกิดเรียกแขกแน่นอน กรมสรรพากรไงครับ เชื่อว่าคงไม่พ้นธุรกิจสีเทา ใครบ้างที่รู้ว่าคนโพสต์ลงเอยยังไง เม้นบอกที เดี๋ยวปักหมุดข้อความให้อยู่บนสุด บนโลกนี้มันไม่มีหรอกครับ งานน้อยเงินเยอะ บางคนอวดรวยยังกับมีปมด้อย อยากให้คนมาชมเป็นจุดสนใจ พูดง่ายๆ ขาดความอบอุ่น ทุกท่านสามารถช่วยเหลือและสนับสนุน Thai Can Doo ด้วยปุ่ม Super Thanks ร่วมสนุกกับผลโพลต่างๆ ได้เกือบทุกวัน ใครมีเรื่องอะไรน่าสนใจหรือสะใจส่งมาให้ทางทีมงานได้ที่เพจ Thai Can Doo ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าเห็นคลิปนี้คนเดียว แชร์กรรมตามสนองให้เพื่อนๆของคุณดู กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กด sub และติ๊กกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์พบกันได้อีกใน part หน้า สวัสดีครับ